โย่เรามาเจอกันอีกข้างหนึ่งสำหรับไอ้บุญของผม ไม่ใช่ของเมียมันนั่นแหละไม่ใช่ของผมอ๋อเดี๋ยวก่อน สำหรับคนพูดภาษาเมืองเนี่ยคำว่ามันเวลาพูดถึงพ่อถึงแม่ถึงพี่ถึงน้องเนี่ย อธิบายนิดนึงนะครับคำว่ามันในคำเมืองหรือทางเหนือเนี่ย ไม่ได้หยาบคายแบบในกรุงเทพนะ ก็คือบางคนบางคนภาคกลางหรือว่าคนกรุงเทพขึ้นมาแล้วเจอ เจอเด็กๆพูดถึงพ่อแม่ว่ามันอยู่นู่นมันอยู่นี่แล้วก็บอกเอ้ยทำไมพูดถึงพ่อถึงแม่ด้วยอย่างนั้นมันไม่ถูกไม่สุภาพจริงๆในทางเหนือเนี่ยเป็นเป็นภาษาปกตินะครับ ถ้าอย่างที่ผมพูดว่า ไอ้บุญเนี่ยมันเป็นมันอย่างนั้นอ้ายเนี่ยก็คืออ้ายแล้วใช่ไหมแล้วคำว่ามันนี่
ขอยืมกุญแจกำเถอะ
อะไรหรอ
เจอกุญแจกำขอเก็บขยะออกทิ้งนอกบ้าน
คนสวยให้ใครจะไปกล้าขัดใจอ่ะ
เมียมาแล้ว
<laughs> กับเมียนี่พูดเพราะเลยครับกับสาวอื่นเพราะกว่าพูดกับเมียอีกครับ <laughs> ถึงไหนแล้ววะไอ้บุญไม่เกี่ยวกับเรื่องแคะหูเลยเรื่องมันเนี่ย
เนี่ยนะคุย
ไม่เกี่ยวกับภาษา นี่เป็นภาษาเมืองวรรคำเลยอ่ะ
กำลังคุยคุยเรื่องมันอยู่
อืมคำว่ามันในภาษาคำเมืองไม่ใช่คำไม่สุภาพนะเป็นคำปกติที่ใช้เรียก อย่างผมบอกว่าไอ้บุญ มันเนี่ยมันมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมไปดูถูกนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องภาษาที่เขาใช้กัน ถ้าดูเวลาคนเมืองพูดกันไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกชายพูดถึงพ่อถึงแม่ก็จะใช้คำมัน พูดถึงครูบาอาจารย์ก็ใช้คำว่ามันมันในที่นี้ในภาษาคำเมืองไม่ใช่เป็นคำไม่สุภาพครับ นั้นคนภาคกลางเลยไม่เข้าใจ แต่นี้เรากลับมาที่หูไอ้บุญกัน ขณะที่ผมโม้ไปนั้นผมก็ เกาหูไอ้บุญไปด้วยและไอ้บุญก็บอกว่าตรงนี้ไอ้บุญคัน แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าตรงนี้ ไม่มีขี้หูครับอีที่สะเก็ดนิดๆเนี่ย อ่ะอย่างนี้จะเรียกขี้หูไหมอ๋อถือว่าเป็นขี้หูแล้วกันมันนิดเดียวอ่ะ แต่ผมเข้าใจว่ามันน่ามันน่าจะเป็น จุดตรงนี้มันเป็นจุดตรงเนินมันเหมือนเป็นหลุมแล้วก็เป็นเนินคอดไปคอดมาเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีเนินแล้วอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยที่มีเงาแล้วแสงไม่ถึงเนี่ยข้างในตรงนี้มันก็เป็นแบบเนี้ยแล้วเวลาเอาข้าวต้นบาทไปปั่นมันก็จะปั่นโดนแต่ตรงนี้ แต่มันไม่โดนข้างในก็คือโดนตรงเนี้ยแต่มันไม่โดนอีกข้างในตรงนี้ไงเพราะข้าวต้นบาทมันหมุนไม่ได้งั้นไอ้บุญก็เลยคัน พอไอ้บุญคันก็เสร็จผม ผมก็เลยได้ตังไอ้บุญ
งาน งานเข้า
ใช่ผมงานสบายเลย ผมก็เลยมานั่งเกาไอ้ตรงที่ไอ้บุญเกาไม่ถึง ตรงนี้ใช่ไหม
อืมเข้าไปนิดนึง
นี่ไงนี่ไงเนี่ยอันนี้คือขี้หูบางๆเนี่ยมันเป็นเงี้ย ที่ข้างในอ่ะ
อืม
แต่มันไม่น่าจะเกี่ยวกับไอ้ที่มันมันคันอ่ะ ส่วนตรงนี้อีกอันหนึ่งนี่นี่ ตรงนี้นี่ห่างจากแก้วหูประมาณ สามมิล ตรงนี้ห่างอยู่แค่สองมิล ตรงนี้ที่อันตรายที่สุด ไอ้บุญรู้สึกไงตรงนี้ อย่างมันใช่ไหม ไอ้บุญต้องพูดเลยไอ้บุญขยับหัวไม่ถูกมันก็ว่ามัน
อืมมัน
<laughs> ไอ้บุญขยับหัวเนี่ยไอ้บุญอันตรายมากเลยเดี๋ยวเครื่องมือโดน
ขยับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ต้องพูดอะเสียวไหมเสียวสนุกไหมสนุกฟินก็ฟินเพลินก็เพลิน แต่ต้องแนะนำช่างใหม่นะครับถ้าไปทำลักษณะนั้นเนี่ยเวลาผมขยับเนี่ยผมขยับแค่นี้นะครับ เห็นไหม ขยับแค่มิลสองมิล แต่พออยู่ข้างนอกเนี่ยไออยู่รอบๆนอกตรงเนี้ยผมขยับอย่างเงี้ยที่คนเห็นเห็นเนี่ย แล้วคิดว่าพอไปถึงในแก้วหูขยับอย่างนี้ได้ไม่ใช่นะครับ ความเร็วก็ลดลงระยะก็ลดลงและที่ผมเกาเกาอย่างเงี้ยเพื่อความมันของ หนึ่งคนแคะหูสองก็คือท่านผู้ชมแต่พอถึงจริงๆด้านในเนี่ยไอ้จุดที่เขาคันเนี่ยผมแค่ไปเกาเล่นๆ ตรงเนี้ยที่ไอ้บุญคันแล้วผมไปเกาเล่นๆมันเป็นหลุบเข้าไป
ใกล้แก้วหู
ใช่ ใกล้มาก เพราะหลุบนี้มันมีเลยพื้นที่อยู่ประมาณสามมิลนะครับ เมื่อดำเนินการทั่วแล้วดูว่ามันไม่มีแน่ขี้หูไม่มีแน่มันมีแต่ผงและเป็นเคลือบๆผมก็จะใช้การล้างแล้วพอผมล้างเนี่ยปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอา อีตัวเนี้ยไปเกาอีกรอบหนึ่งแล้วผมก็จะใช้ไอ้สำลีเนี่ยเข้าไปซับแล้วก็ปั่นให้มันออกมาถึงตอนนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้อัดเข้าไปก่อนเลย เราไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ไหนๆก็ทำแล้วให้ลูกค้าแบบสบายหูดูแบบเพลินๆ เพราะว่า ถ้าคิดว่าลูกค้าเนี่ยเป็นญาติพี่น้องเราเราก็จะปฏิบัติอย่างดี คิดซะว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่เรา เรากำลังทำกุศลให้กับพ่อกับแม่ให้ป๊าป๊ามาม่า อุ้ยเดี๋ยวก่อนมุมกล้องกู โอเคโอ้ไม่เพราะพูดไม่เพราะ ขอโทษขอโทษมุมกล้องผม สิบ อืม ตอนนี้น้ำยาเต็มขี้หูเลยนะไม่ใช่เต็มขี้หูเต็มรูหูเลย อาจจะมีบางส่วนด้านนอกล้นออกมา ตอนนี้ผมก็ จะใช้สำลีเนี่ย เข้าไปแล้วก็ ทำให้ปลายมันเนี่ยไปถึงไอ้จุดที่ที่ใกล้แก้วหูนั่นน่ะโดยปลายผมจะทำอย่างนี้ดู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 นะ ผมจะอัดแน่นไว้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับไอ้คนที่ทำใหม่ๆเนี่ย ปลายอย่างเงี้ยพอมันโดนน้ำมันจะเจ็บนะ ฉะนั้นต้องทำให้พอดีนะครับ พอมันโดนน้ำมันควบแน่นแล้วมัน มันไม่ได้นุ่มฉะนั้นก็ทำให้พอดี แบบนี้เหมือนถูบ้านถูอะไรครับอันนี้ทำแค่ให้มัน ไขมันที่มันติดผนังออกมา ส่วนวิธีอย่างเงี้ย มันจะเพลินกว่าตอนที่เราหมุน ส่วนตอนนี้ผมเริ่มบิดไปด้านในแล้วครับ ตอนนี้ก็ติดแก้วหูแล้วแต่ว่าพอติดตรงนี้ปุ๊บผมก็กะระยะไว้แล้วไม่ได้ทำแรงหรือไม่ได้ทำนาน ถ้าแบบเนี้ยไอ้บุญรู้สึกเพลินเลยใช่ไหมตอนนี้โอเคไอ้บุญต้องครับ <laughs> ไอ้บุญต้องพูดไอ้บุญ ก็ยึกหน้าอีกแล้วไอ้บุญเสียวมาก <laughs> อืม อันนี้อ่ามันมีส่วนนิดหนึ่งอยู่ข้างในผมเห็นแล้ว ตรงจุดที่ผมบอกว่าใกล้เนี่ยสามมิลสองมิลตอนนี้ผมเอาไปเกาตรงนั้นนะครับ ถ้าใครถูกเกาลักษณะนี้ตรงนี้ก็จะรู้สึกเลยทั้งมันทั้งเพลิน แล้วก็มันสะใจที่แบบมันหายคัน
มันยังอื้อ
อ๋อไอ้ตรงนี้มันเป็นน้ำยา
ๆอืม ยังไม่หมดนะ
เต็มแอดอยู่นั่นน่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะทำไอ้ตัวนี้ละเดี๋ยวปลายตัวเนี้ยจะไปในจุดที่ผมบอกและไอ้บุญบอกว่ามันอื้อๆนั่นนะ นี่คือปลายที่เราจะไปเอาไอ้ไขมันที่อยู่ตรงติดแก้วหูละลายออกมานะครับ โคนๆน่ะถูก สำลีชุดแรกดูดออกไปหมดละอันนี้คือชุดที่จะต้องทำที่แก้วหูละ
โล่งเลย
ใช่ไหม ต่อไปก็เราก็จะทำแบบนี้ซับไปเรื่อยๆซับไปเรื่อยๆเพื่อให้ มันสะอาดที่สุดและไขมันออกมาโดยเฉพาะจุดตรงที่ไอ้บุญคัน ตอนนี้เราก็จะไปเกาจุดนั้นแล้วก็เอาไขมันพวกนั้นออกมาด้วยอุ๊บตอนนี้ถึงแล้ว อืม อ่า ส่วนหนึ่งออกมาแล้ว เราก็จะทำต่อไป ทำต่อไป ตอนนี้เราจะเน้นไปที่แก้วหูแล้วนะครับ ตอนนี้โดนแก้วหูแล้ว เพลิดเพลินเจริญใจแล้ว ตอนนี้ก็ทำอีกตัวหนึ่ง อ่า ตอนนี้เราจะซับแบบบางที่แก้วหูอีกรอบหนึ่งนะ นี่แหละครับ ตอนนี้เข้าไปถึงจุดที่ผมบอกละ ปั่นลักษณะนี้อย่าปั่นนานนะครับ แก้วหูช้ำได้นะครับ บอกไว้ก่อน โย ใครชอบนี่ชวนเพื่อนมาดู ช่วยกดแชร์ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ โย่ แล้วเจอกัน บาย